ต้องเล่าก่อนว่าจริงๆแล้วอ่ะเอเป็นนักธุรกิจก่อนที่จะเป็นอาจารย์ค่ะ คือเราก็อยู่ในวงการที่เขาเรียกว่าค้าขายออนไลน์มาตั้งแต่ยุคประมาณ ห้าถึงหก ปีที่แล้วนะคะ ตอนที่เริ่มธุรกิจก็น่าจะเหมือนกับทุกท่านที่เริ่มต้นคือเราส่งเอง เนาะคือทำเองตั้งแต่ต้นเลยลง ad เองนะคะ มีอย่างเดียวที่เราไม่ได้ทำเองคือสินค้าเราไม่ได้ผลิตเอง ในยุคนั้นคือเราทำธุรกิจอย่างเดียว คนเราได้เงินมาก็ต้องใช้ใช่ไหมคะ เราก็ชอบไปเที่ยวนะคะมันเป็นเลยจุดเริ่มต้นที่แบบ แล้วตอนเราไปเที่ยวใครจะส่งของ ในยุคนั้นเนี่ยยังไม่มี fulfillment เป็นที่รู้จักเลยด้วยซ้ำตอนนั้นเราแก้ปัญหาด้วยการไปดีลกับร้านเล็กๆร้านหนึ่งที่เขาอยู่ใกล้ไปรษณีย์แล้วเขาขายกล่อง เขาขายกล่องไปรษณีย์แล้วเขาอยู่ใกล้ไปรษณีย์แล้วก็บอกว่าส่งไหมรับส่งไหมเขาก็ได้ ตอนนั้นเราคือเราตั้ง Excel เองอ่าทำให้เขาด้วยนะคะ นับสต็อกเอง อันนั้นคือปัญหาแรกที่เราเจอว่าเวลาเราไม่ได้ส่งเองแล้วเราไปใช้ fulfillment ที่ไม่ใช่ fulfillment ที่มีระบบจริงๆ ของหายของหลุดแบบนี้นะคะ จน จุดหนึ่งที่เราจะไปเรียนต่อที่ต่างประเทศนะคะ ก็ ปวดหัวเลยตอนนั้นคือเจ้านี้ใช้ไม่ได้แน่ๆนะคะ จนค้นไปค้นมา ตอนนั้นเมืองไทยเริ่มมี fulfillment นะคะ แต่ยังไม่มีการสนับสนุนจากทางภาครัฐเท่าไหร่ fulfillment เขาก็ทำกันเอง จนเราไปเจอเจ้าหนึ่งชื่อเหมียวโลจิสนะคะอ่าก็รู้จักกันนะคะ พี่เขาก็ขายของออนไลน์เหมือนกัน ก็เจอปัญหาปวดหัวแบบนี้เหมือนกัน เขาก็มาตั้ง fulfillment เราก็ ขอใช้บริการด้วยนะคะ ตอนนั้นเนี่ย จุดยากของเอคือเอจะไปเรียนที่อังกฤษปีหนึ่ง แต่ไม่อยากปิดธุรกิจ ถ้าเกิดว่าท่านมีเงินเข้ามาทุกเดือนเรื่องอะไรเราจะต้องปิดไปล่ะนะคะเราก็ไปใช้บริการ
ค่ะ
fulfillment ค่ะ ค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าการใช้บริการ fulfillment นะคะ สามารถทำให้ธุรกิจเราเดินต่อได้ แล้วก็ ไม่ตกหล่นเลย
อือหือค่ะ
ค่ะ ค่ะ แต่เออยากจะให้ทุกท่านมองแบบนี้ค่ะว่า ในฐานะที่เราเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ เรา ขาย ขายของเนี่ยนะคะ เราอาจจะต้องจ่ายเงินเพิ่ม สิบ บาท สิบห้า บาท ยี่สิบ บาทให้กับ fulfillment รวมถึงอาจจะมีค่าเก็บสต็อก แต่สิ่งที่เราจะได้กลับมานะคะ อย่างที่เอใช้บริการมาตอนนี้ก็ตั้งแต่เริ่มแรกเลยหลายปีแล้วนะคะ สิ่งที่หนึ่งคือเราไม่ต้องปวดหัวในเรื่องของการนับสต็อก การใช้ fulfillment คือเขาก็จะมีโปรแกรมสต็อกติดมาด้วยอยู่แล้ว เพราะเขาเองก็ต้องนับเหมือนกันว่าของเราในระบบของจริงๆมันชนกันไหมมันตรงกันไหม ตัดปัญหาเรื่องปวดหัวเรื่องสต็อกอันดับหนึ่ง สองคือตัดปัญหาปวดหัวเรื่องการไปต่อคิว ถ้าคุณไปช่วงสี่โมงที่เคอรี่เนี่ย คือหนึ่งไม่มีที่จอดรถ สองคือคุณจะเจอกับมวลชนมหาศาล มันก็เคยไปจุดนั้นมาก่อน เราก็รู้สึกว่ามันเสียเวลา เราควรจะเอาเวลาของเราตรงนี้ไปพัฒนาจุดอื่นของธุรกิจ ไปดูแลลูกค้าไปคิดแคมเปญ marketing ซะดีกว่านะคะอ่าอ่าอีกเรื่องหนึ่งที่ตัว fulfillment เขาจะเข้ามาช่วยเราคือเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะอ่าบางทีเราส่งเองบิลบิลเก็บกันไหมคะอ่าถ้าเป็นคนมีระบบก็จะเก็บหน่อยเนาะแต่ถ้าเป็น
ค่ะ
เอส เอ็ม อี หรือคนที่ขายของเป็นรายย่อยอ่ะบางทีแบบเอาบิลหาย
บิลหาย
ไม่รู้เลยค่ะว่าเดือนนี้สรุปเราเสียค่าใช้จ่ายกับโลจิสติกไปเท่าไหร่
มันเลือนด้วยนะเออใช่ค่ะ
ใช่แต่การที่ใช้ fulfillment ตรงนี้คือถ้าเป็น expense ในด้านของโลจิสติกทั้งหมดคือมันอยู่ตรงนั้นหมดแล้ว เราดูได้เลยว่าเราขายได้เท่าไหร่ เราเสียค่าโลจิสติกเท่าไหร่นะคะ อีกหนึ่งประโยชน์คือเราไม่ต้องมีหน้าร้าน หรือเราไม่ต้องเฝ้าร้านนะคะ อย่างตัวเอเองเนี่ยพอกลับมาจากอังกฤษก็คือก็มาเป็นอาจารย์เลยนะคะ ก็ไม่มีเวลาแน่นอนนะคะ เราก็ไม่สามารถบอกว่าเดี๋ยวมามาเฝ้าร้านไม่ได้แน่นอนนะคะ การที่เราใช้ fulfillment ตรงนี้นะคะ เราสามารถตัดได้เลยเวลาเวลาลูกค้าบอกว่ามารับที่ร้านได้ไหม เอก็จะบอกเลยว่าอ๋อของเราไม่มีหน้าร้าน แต่ถ้าลูกค้าสะดวกสามารถมารับได้ที่คลังสินค้าดูยิ่งใหญ่
โอ้โหค่ะ
แต่เป็นคลังสินค้าของโลจิสติกแบบสตาร์ทอัพนะคะ
ของเขา ค่ะ
อันนี้ก็ช่วยตัดปัญหาเราได้นะคะจากที่คุยกับเพื่อนๆ
เออ
เอส เอ็ม อี ด้วยกัน บางคนอยู่ต่างจังหวัด
ค่ะ
ไม่มีสาขาที่กรุงเทพอ่าตรงนี้ก็ช่วยได้เหมือนกัน ก็คือบอกไปเลยว่ามารับที่คลังสินค้ากรุงเทพก็บอกที่อยู่ของโลจิสติกไป
อืม ค่ะค่ะ
ค่ะ อีกหนึ่งประโยชน์ก็คือเราเอาเวลามา
แล้วเรา
manage หลังบ้านค่ะ ก็คือตัวระบบของ Logistic Fulfillment เนี่ยเขาจะมีการเก็บลูกค้าไว้ให้ด้วยว่าลูกค้าเรานะคะ ส่วนใหญ่เราดูได้เลยว่าเป็นคนที่ไหนจังหวัดอะไรสั่งเยอะ คนนี้ดูย้อนหลังได้หมดเลย คนนี้สั่งตัวไหนสินค้าตัวไหนขายดี สินค้าตัวไหนใกล้จะหมด เราเอาเวลาของเราอะค่ะมา manage พวกกลยุทธ์ต่างๆว่าเอ๊ะแล้วเดี๋ยวเราจะออกแคมเปญอะไรดีนะสินค้าตัวไหนขายดี เราควรจะตุนสินค้าตัวไหนมาแบบนี้ค่ะ เราก็มีเวลาพักผ่อนมากขึ้นอย่างที่บอกเลย แล้วเราก็จะสบายใจมากขึ้นค่ะ อย่างถ้าใครขายของออนไลน์จะรู้ดีว่ามันมีความกังวล
อืม
จะไปไหนก็เดี๋ยวลูกค้าสั่งของ
ค่ะ
เดี๋ยวต้องมาแพ็คของนะคะจะออกไปข้างนอกอุ้ยเดี๋ยว
เออ
messenger มารับของนะคะแต่ว่า
เออ เชิญชวนกันอีกสักนิดละกันค่ะของ เอส เอ็ม อี ที่เขายังไม่ได้เข้าร่วมเนาะเมื่อกี้พูดประโยชน์ต่างๆไปแล้วนะคะพูดถึงข้อควรระวังบ้างว่าถ้าท่านเนี่ยไม่ไม่บริการลูกค้าอย่างดีเมื่อกี้ก็ถามคุณเมฆไปแล้วนะคะลูกค้าเราใจร้อนลูกค้าเราอยากได้ไวเนี่ยผลเสียอะไรมันตามมาแล้วมันกระทบกับธุรกิจเราขนาดไหน
ค่ะ ผลเสียเยอะมากนะคะ อย่างที่บอกคือตอนนี้การทำธุรกิจแบบอีคอมเมิร์ซหรือออนไลน์เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ง่ายๆเหมือนสมัยก่อนแล้วนะคะ การที่เราไปเสีย ค่า ad หรือค่าโฆษณากับลูกค้าใหม่ แน่นอนว่า cost มันสูงกว่าการ maintain ลูกค้าเก่า เพราะฉะนั้นเวลาที่เราได้เขามาเป็นลูกค้าแล้วหนึ่งครั้งนะคะ สิ่งแรกที่สำคัญคือความประทับใจนะอย่างบอกเลยว่าสินค้าอย่างที่เอขายเนี่ยสินค้าต่อหนึ่งชิ้นเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย บาท ก็ไม่ใช่ของถูกเนาะถ้าเกิดว่าเราไม่ดูแลให้ดี ไม่สร้างความประทับใจตั้งแต่แรก มันมีโอกาสที่จะเสียลูกค้าไปเยอะมากนะคะ และเราไม่ควรจะให้เขาซื้อครั้งเดียวแล้วจากไปนะคะเราควรจะ maintain เขาไว้ให้ได้นานที่สุดนะคะ เราควรจะหนึ่งคือส่งให้ไว สองส่งให้ดีให้สวยแพ็กเกจให้ดี หรือถ้ามีอะไรผิดพลาดขึ้นมา เราต้องรับผิดชอบและตอบสนองได้ไว การใช้ fulfillment อย่างเงี้ยค่ะ เหมือนอย่างเวลาลูกค้าตามของปุ๊บ เรา search ปุ๊บเรารู้ทันทีเลยว่าของอยู่ที่ไหนแล้ว ของส่งออกหรือยัง ของจะส่งออกวันไหน ของจะถึงประมาณวันไหนสิ่ง
แล้วช่องทางขายเรามีอะไรบ้างตอนนี้ค่ะ
ตอนนี้ช่องทางการขายก็จะมีเว็บไซต์นะคะ แล้วก็จะมี ไลน์ มี Facebook แล้วก็โทรศัพท์เข้ามาเลยนะคะ
ค่ะซึ่งสามารถเข้าไปปลั๊กได้หมดไหมกับอ่าโลจิสติกตัวนี้ที่เราเอาเข้าไปใช้ค่ะ
ปลั๊กได้หมดเลยค่ะ ก็คือเราก็ส่งออเดอร์ ก็ส่งทาง ไลน์ ลงเข้าระบบอันนี้ก็ได้หมดเลยค่ะก็คือตอนนี้คือทาง
อือหือ
S อ่า Logistics Startup เขาก็มีเทคโนโลยีที่พัฒนาตัวเขาเองเรื่อยๆ อย่างถ้าใครขายของแบบผ่าน Shopee Lazada ก็ plug in กันได้เลย
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
นี่แหละค่ะเอางั้นมาเจาะลึกถึงสินค้ากันบ้างนะคะของประเภทนี้เลยอันนี้เรียกเป็นเครื่องสำอางความสวยความงามเป็นอาหารเสริมนะคะ
เป็นอาหารเสริมค่ะเป็นหมวดหมู่อาหารเสริม
อ่ะมีหลาย เอส เค ยู ไหมคะ
มีไม่เยอะค่ะ เอส เคยูไม่เยอะเท่าเสื้อผ้านะคะ
อืม อือหือ
จริงๆก็ต้องบอกว่าเวลาที่เราจะเลือกอ่า fulfillment เนาะเราก็ต้องเลือกที่เหมาะกับเรานะคะ
ค่ะ เออ
ถ้าเรา เอส เค ยู เยอะนะ เราก็อาจจะต้องเลือกที่แบบค่าหยิบน้อย
อ่าฮะ
อ่าแต่ถ้าเกิดว่าอ่าเราเป็น เอส เค ยู ไม่เยอะ เราอาจจะไม่ต้องซีเรียสตรงนี้ ตรงนี้เราก็ต้องไปดูรายละเอียดของแต่ละเจ้าอีกทีหนึ่งค่ะแต่ว่าอ่าอย่างของเอเองเป็นอาหารเสริมเนาะ
อืมค่ะ
ก็ถือว่า เอส เค ยู น้อย ถ้าเทียบกับหมวดเสื้อผ้า
ค่ะ
เพราะว่าอาหารเสริมเราก็จะมีแค่แยกสีไป
อ่าฮะ
แยกประเภทไป แต่ไม่มีแบบไม่มีไซส์
ใช่ ไม่มีไซส์ไม่มีส
ไม่มีสีนะคะ
ี
มีแค่ประเภทสินค้าแค่นั้นเอง
อืม แล้วเป็นอาหารเสริมมันต้องขึ้นอยู่กับวิธีการจัดเก็บการหยิบการหีบห่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะมันมันจะต้องมีการระมัดระวังยังไงดูยังไงบ้างคะแนะนำ
มีมีใช่ค่ะอย่าง อย่างอาหารเสริมของเราเนี่ยก็คือเนื่องด้วยความที่เขาเป็นเจลเขาจะไม่เหมือนแบบอ่าแบบเม็ดนะคะ
เออ
ก็คือต้องเก็บในอุณหภูมิห้อง
ค่ะ อือหือ
ห้ามเก็บในความร้อน เพราะว่าเขาเป็นของเหลวนะคะ เพราะว่าอันนี้จะเหมาะกับคนที่ทานแล้วอาจจะไม่ระบบดูดซึมอาจจะไม่ได้ดีมาก คือเขาจะดูดซึมดีและดูดซึมไว ผู้สูงอายุจะทานได้ เพราะฉะนั้นความที่เป็นของเหลวก็จะต้องเก็บในพื้นที่ที่อุณหภูมิเหมาะสมอ่าบางที่ถ้าเกิดว่าเราไปเก็บที่บ้าน เราก็ต้องเปิดแอร์เลี้ยงเขาตลอดเวลานะคะ สิ้นเปลืองอีกนะคะอ่าเพราะฉะนั้นการใช้
นี่แมวหรืออาหารเสริมค่ะ
fulfillment ก็จะตัดค่าใช้จ่ายตรงนี้ไปได้ด้วยค่ะ
อืม แล้วพอเป็นเจลเอาเรื่องการแพ็คบ้างเราต้องไปแนะนำเขาไหมว่าต้องแพ็คยังไงไม่ให้แตกไม่ให้อะไรออกมา
ของทาง fulfillment เขาก็จะมีให้เลือกค่ะว่าแบบ
ค่ะ
อ่าห่อ bubble ไหมอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ถือว่าอ่าบริการดีเลยนะคะก็คือเราก็สามารถเลือกได้ว่าเราคุยกับเขาได้คือ
อืม ค่ะ
fulfillment จะดีตรงอย่างอ่าเจ้านี้จะดีตรงที่ว่ามัน customize ได้คือ
อืม
อ่าบางทีอ่า เอส เค ยู เราเขาอาจจะไม่เคยมีเราขอให้เขาเพิ่มได้นะคะหรือว่าอ่าเราขอให้เขาแพ็คแล้วใส่โบชัวเพิ่มขึ้นไปอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันค่ะ
อือหือหรือว่ามีอะไรเห็นบางเจ้านะเขาก็แถมสินค้าพิเศษเล็กๆเป็นขนาดทดลองอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นช่วงเวลา
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
seasonal ไปแถมได้
ใช่ค่ะ ก็คือคุยกันได้หมดเลย
โอ้โห
ค่ะ
ดีเลยนะคะ
เพราะว่าเอว่าอีกหนึ่งอย่างที่ที่ fulfillment คุยกันได้เนี่ยมันจะดีตรงที่ว่าคือมันไม่มีอะไรที่มันเขาเรียกว่าอะไรอะเหมาะกับทุกคนเนาะ
อือหือ
มันต้องคุยกันนอกรอบอีกทีหนึ่งว่าสินค้าเรามีความต้องการอะไรเป็นพิเศษไหม
ค่ะ
นะคะแล้วก็มาคุยกันตรงนี้นะคะ
อืมอ่า
แล้วก็ปรับให้เหมาะกับ
ไปจนถึง จัดส่งแล้วแพ็คเสร็จแล้วอ่ะชิปปิ้งบ้างค่ะการจัดส่งเลือกยังไงดีคะเพราะว่าสินค้าแต่ละท่านน่าจะแตกต่างกันมากน้ำหนักเบาน้ำหนักเยอะชิ้นเล็กชิ้นใหญ่
ค่ะ ค่ะของของของสินค้าเอเนี่ยจะเน้นที่ความเร็วคือเอาเจ้าไหนก็ได้ที่เร็วที่สุดใช่แพงกว่านิดหน่อยไม่เป็นไรคืออย่างแต่ก็ต้องดู
ค่ะ อ๋อ
margin สินค้าของท่านเนาะถ้าเกิดว่าแต่ว่าอย่างถ้าบอกเลยว่าสินค้าเออย่างที่บอกเนาะราคามันค่อนข้างสูง
ค่ะอืม ค่ะ
เราก็ต้องการแบบที่เร็วที่สุดแล้วก็ถนอมสินค้าเราให้ดีที่สุดค่ะ
อืมหือแล้วมีส่งไปต่างประเทศด้วยไหมคะของคุณเอ
จัดส่ง ส่งไปต่างประเทศก็มีเหมือนกันค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะช่วงก่อนก็มีเรื่อยๆแต่ช่วงนี้ก็จะเงียบๆไปเนาะติดโควิดค่ะแต่ว่าอ่าโลจิสติกสตาร์ทอัพในโครงการก็อย่างของเหมียวก็คือส่งได้เลยนะคะเราก็แจ้งเขาเลยว่าออเดอร์นี้ส่งต่างประเทศนะคะอ่าพวกโลจิสติกสตาร์ทอัพนะคะเขาจะมีเส้นสายกับโลจิสติกเจ้าอื่นเป็นพิเศษ
ค่ะ อ่าฮะ
เพราะว่าอย่างเคอรี่เองเนี่ยถ้าเราสมมติส่งถ้าเราไปส่งเองเรามีปัญหาตามยากมากเลยแต่ถ้าเราตามผ่าน
ค่ะ อืม
fulfillment startup เร็วมากเลยนะคะคือเขาคุยกันได้เลยนะคะแม้ว่าแบบสมมติส่งต่างประเทศอย่างเงี้ยเขาก็จะมีผู้ให้บริการในมือเขาที่เขาจะแนะนำเราได้ว่าประเทศนี้เอาเจ้านี้ไหมประเทศนี้เอา
เหรอ อืม อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ
provider เจ้านี้ไหมอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อือหือ อืมแล้วก็ไปถึงต่างประเทศเร็วเหมือนกันไม่มีปัญหาก็ได้รับ
ค่ะ
feedback กลับมาดีนะคะค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
วางค่ะให้คุณเอทวนแบรนด์อีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันค่ะแนะนำเจลพลัสให้กับทุกท่านได้รู้จักนะคะติดตามได้ทางไหน
ค่ะก็ สำหรับตัวเอกก็เป็นอาหารเสริมนะคะเจลพลัสนำเข้าจากอเมริกานะคะซึ่งอาหารเสริมของเราเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของในเรื่องของการดูแลสุขภาพที่เป็นสุขภาพฟื้นฟูระยะยาวอาจจะเป็นฟื้นฟูเกี่ยวกับหัวใจไตเบาหวานนะคะก็เป็นอะไรที่ลูกค้าทานแล้วก็เกิด
ค่ะ
repeat order ได้เยอะนะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดว่าทำไมเราต้องใช้ fulfillment เนาะเพราะว่าเราจะได้ดูได้ทันทีเลยว่าลูกค้าท่านนี้เขาทานมานานแค่ไหนแล้วนะคะก็จะดูได้ตลอดเลยค่ะก็ จริงๆอย่างที่อยากจะฝากก็คือว่าเวลาเราทำธุรกิจอะค่ะเราหาลูกค้าใหม่ก็สำคัญแต่การดูแลลูกค้าเก่าสำคัญกว่านะคะเพราะว่ามันจะทำให้ถ้าเราดูแลลูกค้าเก่าได้ดีแล้วหาลูกค้าใหม่ควบคู่เราจะเห็นเลยว่ากำไร ต่อต่อเดือนเนี่ยมันจะเยอะขึ้นอย่างชัดเจนค่ะ
เพราะต้นทุนหาลูกค้าใหม่แพงมาก
สูงจริงๆสูงจริงๆค่ะ
<laughs> ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณเอ๋นะคะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
กับ Sale Plus นะคะ นี่เป็นหนึ่งผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นะคะ ที่เข้ามาร่วมในโครงการ DBD Service X Logistics Startup นะคะ คุณภิญญาชัยสงครามค่ะ